นี้เป็น INVT 20 กิโลวัตต์ 3 string string ละ 15 แผง ใช้ตัวควบคุม 2 ตู้ เป็นตู้ควบคุม AC ด้านบนแล้วก็ DC ด้านล่าง DC ใส่ไว้เผื่อทั้งหมด 4 string แต่ตอนนี้ใส่ลูกค้าใส่ 3 string ก่อน string ละ 15 แผง มีตัวกันฟ้า มีฟิวส์ครบทุกตัว ขณะนี้เวลาประมาณเที่ยงผลิตได้ 11.6 กิโลวัตต์ ก็ตีสัก 80% มีตัวกันย้อน หน้างานตรงนี้ไม่สามารถคล้องตัว CT ตรงจุดหัวเบรกเกอร์นี้ได้ เลยต้องย้ายมาคล้องจุด CT เบรกเกอร์ด้านบน